ต um <Okay. S 2> yeah. ั้งใจกวนน้ำที่สนที่สนที่ที่ลงัายะห้าวริวห้าปุราะปริปุเรนติตาครังเอวเมววิโตทินังเปตานังอุปกะปติอิจิตังปติตังกุมังกิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโพรปนาราโสยะธารมดิ โทติระโสยะทังสภิตโยวิวันเจตุสัพพโรโภวินาสัตุมะเตมภวัตวันตรยโยสุขีติขายุโกภวะพิวันนาสิริสันิจังอุทธาพายินโนจัตตาโรธรรมมาวาทานติอายุวันโนสุขัง ภาลังอิยันเจโคทากินาทินาตังคัมมิสุปตินจิตาทีคารังตังอิตายาสทานาโกอุปกรรมปฏิโซยาติธรรมโมจายังนิทะ สิโตเปตานาปูชาจักกตาโตลาลาบาลันจพิปุนมนุปชินังตุมเหหิปุญยญภสุตตาภนาปะการเตรัตนาตยานุภาเวนารัตนาตยเตชะสัตวะรวกปยาเวลาโสกาสัตุจุปปาทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตัวเสสโตชยสิทิจัน นางราคังโสติปักขยังสุขังภาลังสิริอายุจาวันโนจะโพคังบุตรทีเจ้าสวัสธิ์วัะวัตุสัจจะอานตุพะชีวะสิทธิ์พระวันตุเตพระวันตุสัพพมังกางราคันตุสัพปเทวตาสัพธรรม

จะได้มีส,สัพเพพ,พุทธาภราปตกาปเจกานันสยังภะลาอรหันตานันสเตเจนราคังพันธะมีสัพพะับท่านขออนุญาตถ่ายรูปนะครับแเดี๋ยวผมสาธิตท่านท่านท่านนั่งย่างนียก็ได้ฮะนั่งยนางนี้ก็ได้